แม่หนูอยากมีน้องอะ
อยากมีผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
อยากเอาวะ
แผ่นดินน้องนี่คือ แม่ต้องอาบน้ำให้ จากแม่อาบน้ำให้แผ่นดินหนึ่งคนแล้วแม่ก็ต้องอาบน้ำให้น้อง
ไม่หนูอาบน้ำเอง
หนูอาบน้ำเอง กินข้าวแม่ก็ต้องป้อนแผ่นดินแล้วก็มาป้อนน้องอีกอ่ะ
เอาทำไมหนูกินเอง
หนูจะกินข้าวเอง ใส่เสื้อผ้าแม่ก็ต้องหาเสื้อผ้ามาใส่ให้แผ่นดินอีก
ฉันก็ใส่เอง
ใช่หรอ
ใช่
แล้วก็ต้องตากผ้าแม่ก็ต้องตากให้แผ่นดินอีกอ่ะ
ฉันช่วยแม่ตักผ้าเอง
ใช่หรอ
ใช่
แล้วถ้ามีน้องแม่ก็เหนื่อย แม่ก็ต้องอาบน้ำให้แม่เอง แม่ก็ต้องอาบน้ำให้น้องอีก
อาบน้ำให้แม่แล้วมันก็ต้องอาบน้ำให้น้องอีกมันก็เหนื่อย
ทุกอย่าง แผ่นดินจะช่วยหรอแต่น้องตัวเล็กนะ
โอเค